แต่มันไม่กลัวจะทำฉัน ลุกขึ้นสู้อย่างไม่ยอมใครหันหลัง
ยับ
พลังใจเต็มไปด้วยความหวังในเส้นทางสู่
โอเค ชื่ออะไร
ชื่อเปรมครับ
อะไรนะ
ชื่อเปรมครับผม
เปรมเหรอเปรมรู้ได้ไงว่ากลุ่มเราอยู่นี่
ครับผม มารู้จากเพื่อนอีกทีนึงครับ
อ๋อเพื่อนมาต่อยก็เลยมาหา คนลงนวมด้วย
ครับผม
เตรียมตัวมาไหม
ไม่ครับ
มีไม้ตายปะ
ไม่มีเลยครับ
หมัดแบบว่าหมัดเผด็จศึกเลยน็อกอย่างเงี้ย
<laughs> ผมน่าจะนกเองอ่ะ
<laughs> บัส
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะฉายา
บาสยนแหละ
บัสยวนแหล หายไปไหนนาน
นอนอยู่บ้าน
ล้มรถใช่ไหม
ผม
เป็นไงบ้างแผล
ดีขึ้นแล้วบ้างแล้ว
เต็มร้อยใช่ไหมวันนี้ กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ร่างกาย
ก็เต็มร้อย
รอโอเค ร้อยก็ร้อยโอเค 100%ใส่ head guard แล้วนวม16 ออน ห้ามต่อยเวลาอีกฝ่ายหันหลังนะ
ห้ามต่อยหลังหัวห้าม
ห้ามต่อยหลังหัว
ห้ามเตะห้ามเข่า ยกหนึ่ง3 นาทีชก
เดี๋ยว จะไปโดนโค้ช มานี่ กันทางนี้ไว้
ในกลุ่มเราไม่มีกลุ่มแล้ว หากลุ่มไม้ เย็บไปเย็บไป เฮ้ยการตั้งเลยดิการนั่น การนั่น
แขนยาวอ่ะแขนยาวใช้ให้เป็นประโยชน์
ดี ดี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  ดีเดี๋ยว นี่
ใส่ไกด์ดิ
มาจากเวียนเอาชก ดีเอาก้มมากก้มมาก การบังการมั่งดี เอาชกเอา เวลาเดิน
จิ้มไปดิ จิ้มแล้วแทงตรงกลางเลยจิ้มแล้วแทง
กลางเลย
ไม่แทงที่หน้าเลย
ระวังระวัง
จิ้มไปก่อนเย็บก่อนเย็บแล้วครอสตามไป
ดูก่อนดูก่อนหาจังหวะหาจังหวะ
เย็บ นั่นแหละแทงตรงนั้นแหละ แทงตรงกลางเลยกัดเขาหลวม
ดี ดี ได้ กัดได้ไหม ได้นะโอเคไปชก ชกเลย
เปรมอย่ากลัวเปรมอย่ากลัว ได้อยู่เห็นไหม
ดีดีแยกแยก ไปนะ โอเคหายใจลึกเอาชก ดีดีดี อะไร ต่อยมั่งสวนมั่งสวน กะตั้งกายดีก่อนแยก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  กาโอ้ยชนะบินเลย เอาไป ได้ไหม โอเคเอาไปจบ ตั้งกายดีก่อน
มาจาก
เออ
ยับ
กาจะลืมกาจะลืม
20 วิสุดท้าย
เร็ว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 เวลาเร็วเร็ว
15 วิ
5 วิ5 วิเร็ว
15
ไป
10 วิสุดท้าย
10 วิสุดท้ายเร็ว สายเต็มเต็มหน่อยชกเร็วเออให้เต็มเต็มหน่อย ไปเออเออ
หมดเวลาหมดเวลา
โอเคโอเคโอเคเออสุดยอดยอด
ปรบมือได้ปรบมือได้ปรบมือได้ โอ้
โอ้โหสุดยอดสุดยอดต่อก่อน
ลุ้นชิบหาย
หายใจไม่ออก ตัวใหญ่กับตัวเล็กโอ้โห
เขาใหญ่กว่านี่สูงกว่า
เป็นไงบ้างครับ มุม
สนุกครับ
ฮะ
พี่แข็งมาก
เก่งมากใช่ไหมเราครั้งแรกใช่ไหม
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกครับผมครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกใช่ไหม ไม่ปือถือเป็นประสบการณ์เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยว ขอเขาไอ้เมื่อกี้เป็นอะไรพักหลังแบบไม่ค่อยออกหมัดเป็นไร
เหนื่อยเหนื่อย
หมดแรงเหรอ
ครับผม
อ๋อ แล้ว ที่คิดเอาไว้กับเวลาพอเอาจริงอ่ะพอลงรวมจริงๆอ่ะมันต่างกันไหม
ต่างกันเยอะเลยครับ
โอเคโอเคก็เหนื่อยมากเลยเป็นไงบ้างครับ
พัก
สนุกครับ
ฮะ
เป็นไรเมื่อกี้
เป็นไร
อยู่ๆกัดก็ลงอยู่ๆวิชาหายไปไหนหมดละ
เออ การเป็นไง
ไม่ได้ซ้อมนะ
อ๋อไม่ได้ซ้อมนานไม่ได้ซ้อมนาน โอเคงั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับอ๋อโอเคครับบอกกันจับมือกันจับมือกัน
โอเคขอโทษกันด้วย
นักกีฬารักกันรักกัน
สุดยอดสุดยอด